หลังนี้ทำให้ผมได้ Hot Wheels ชุด Anniversary หรือชุดฉลองครบรอบ ปีไหนไม่รู้นะฮะ ได้มาครบชุดเลย จะเป็นชุดไหนปีไหนต้องมาดูกันครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีร้านขายรถใน Shopee แล้ว ไปกดติดตามและอุดหนุนกันได้นะครับ ขอบคุณครับ มาแกะเปิดให้ดูนะครับ ลังนี้ได้มาจากในไทยนะครับ มีคนใจดีเอามาขายแล้วก็นี่ครับ มันก็คือ รถชุดฉลองครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีนั่นเอง รถชุดนี้ออกมาปี สองพันสิบเก้า นะครับ ชื่อว่า Satin and Chrome หลังแพ็คเนี่ยเขาบอกว่ามี หก คันนะฮะ เป็นคันเจ๋งๆ ทั้งนั้น นี่แล้วก็หันหน้ามานี่นะครับ รถทุกคันจะเป็นสีนี้นะครับ สีเงินซาติน แล้วก็สีทองที่เป็นโครมนะฮะ ก็คือทองเงาเงาคันแรกที่ดึงออกมานี่ก็คือ Aristo Rat นะครับ เป็นรถ Hot Rod รูปหนูนะครับ ดีไซน์โดย Hot Wheels นั่นเอง ข้างรถจะเขียนว่า ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็คือฉลองครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปี อ่ามาดูคันต่อไปนะครับ ที่อยู่ในชุดนี้ นี่ดึงออกมา โอ้โห ผมชอบคันนี้ Plymouth Superbird นะครับ รถสไตล์สายแข่งจากสนาม NASCAR รุ่นปี เจ็ดสิบ นะฮะ ซึ่งเขาจะมีสปอยเลอร์ยกสูงนะครับ เพื่อจะช่วยให้รถเนี่ยมันมีbalance ที่ดีได้นะฮะ ก็เป็นสีเงินซาตินแล้วก็สีโครมเช่นเดียวกัน แล้วก็มีเบอร์ ห้าสิบเอ็ด เหมือนกันนะครับ คันที่สามอ้าว คันเดิม ก็คือมีซ้ำนะครับ มีซ้ำหลายคันในลังนี้ เดี๋ยวตอนท้ายจะถ่ายให้ดูว่ามีทั้งหมดกี่คันกันแน่เนาะ อ่า คันที่สามนะครับ Custom El Camino โอ้ อันนี้ก็คันสวยอีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นรถ El Camino ของ Hot Wheels แล้วก็มาใส่เครื่องยนต์เจ็ตข้างหลังนะครับ ออกมาสุดเท่เลยเหมือนรถติดจรวดอย่างนั้นนะฮะ โอ้โห อย่างกับรถที่หลุดจาก Fast and Furious เลย แล้วบนแพ็คเนี่ยมันจะเป็นรูปรถด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะเป็นรูปรถเท่ๆเลย อ่า คันต่อไปนะครับ คันนี้ชื่อว่า หนึ่งเก้าหกเจ็ด Custom Pontiac Firebird นะครับ ก็เป็นรถ Pontiac Firebird ที่นี่ครับ ดูหน้าฝากระโปรงซะก่อนโมจนเท่เลยนะครับ สีก็สวยนะครับ แล้วก็แต่งแบบเรียบๆแต่มีสไตล์นะครับ มีเบอร์ ห้าสิบเอ็ด ข้างๆ คันต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็น โอ้โห รถ American muscle เท่อีกแล้วนะครับ หนึ่งเก้าหกสาม Chevy ทู นะครับ ก็เป็นสไตล์ American muscle เครื่องยนต์ วี แปด ก็ออกมาเท่ๆอีกหนึ่งคันนะครับ แล้วก็คันที่ผมชอบที่สุดในชุดเนี่ย น่าจะเป็นคันนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่ามีแต่รถของ Hot Wheels แล้วก็มีแต่รถอเมริกัน มันต้องมีรถญี่ปุ่นด้วย Datsun ห้าหนึ่งศูนย์ Wagon นะครับ แม่เลข ห้าหนึ่งศูนย์ นี่มันเหมาะกับ ห้าสิบเอ็ด จังเลยเนาะเขาก็เลยใส่มาในชุดนี้มั้ง นี่นะครับ เท่สุดแต่ว่า ใต้ท้องมันพลาสติกไปนิดนึง เนี่ยนะครับ ถ้าเราเทียบกับคันอื่นเนี่ยบางคันเขาทำสวยนะฮะ เป็นสีโครมเลยเนี่ย อย่าง Chevy ทู เมื่อกี้เป็นสีโครมแต่นี้เป็นพลาสติกธรรมดา แล้วก็ทุกคันเนี่ยเป็นล้อพลาสติกนะฮะ ก็น่าเสียดายนิดนึงอยากได้ล้อยางเนาะ อ้าวหกคันครบแล้วชุดนี้หรือเปล่า อ้าวมีคันที่เจ็ดนะครับ หลังแพ็คบอกมีหกคัน แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีคันที่เจ็ด เพราะคันนี้คือคันเชสนะครับ ชื่อว่าก็ตโก มันก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ทับหกนะครับ อันนี้ก็เป็นรถส้วมที่เรารู้จักกันดีนี่แหละเนาะ ก็เป็นรถที่ ออกมากับชุดนี้ด้วยนะครับ ซึ่งในลังเนี้ยก็จะมีรถเชสหนึ่งคันนะครับ แล้วก็รถอื่นๆเนี่ยจำนวนคละๆกันไป เออผมไม่ได้นับให้ดูว่ามีเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าถ่ายให้ดูว่าเนี่ยทุกคันมันเป็นรถในชุดนี้ทั้งหมดนี่แหละ นี่นะครับได้มาครบแล้วนะครับ รถ หก คันจากชุด Satin and Chrome นะครับ ที่ฉลองครบรอบ ห้าสิบเอ็ด ปีของ Hot Wheels บวกกับรถ Gotta Go รถเชสอีกหนึ่งคัน ชุด Anniversary นี้เขาทำสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีรถคันโปรดของผมก็คือ Datsun ห้าหนึ่งศูนย์ Wagon ด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Zunggag ด้วยนะครับ แล้วก็ใน Facebook มีเพจชื่อว่า Hot Wheels Hunters ครับ ไปกดไลค์ กดติดตามมาได้ครับ อยากดูอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ